เคยไหมที่สงสัยว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะแตะเลข 7 หลักได้ง่ายกว่าคนอื่น ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคช่วยหรือพรสวรรค์หรอกครับ มันมีวิธีคิดที่ต่างกันแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมอ่านเจอเรื่องนี้ในหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า The Millionaire Fast Lane ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นพวกรวยเร็วทั่วไป แต่ที่ไหนได้มันพลิกโลกผมเลย ประเด็นคือคนส่วนใหญ่มักคิดแบบเส้นตรง ทำงานหนัก เก็บเงิน ลงทุนระยะยาว ซึ่งมันไม่ผิด แต่มันช้า เหมือนคุณกำลังปั่นจักรยานขึ้นเขา ในขณะที่คน7หลัก เขานั่งเฮลิคอปเตอร์ ผู้เขียนบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินอย่างรวดเร็ว มักจะมองหา leverage หรือตัวคูณ เขาจะไม่แลกเวลาเพื่อเงิน แต่จะสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานให้เขาแทน ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณต้องทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แลกกับเงินเดือน 50,000 บาท คุณก็ติดอยู่ในวงจร Time for Money แต่ถ้าคุณสร้างแอปพลิเคชันที่มีคนใช้ 100,000 คน และแต่ละคนจ่ายเงินให้คุณเดือนละ 10 บาท คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย มันไม่ใช่เรื่องรวยทางลัด แต่มันคือเรื่องการใช้สมองอย่างมีประสิทธิภาพ ผมจำได้เลย ตอนที่ผมอ่านถึงตรงนี้ ผมคิดในใจว่า เชี่ยทำไมเราเพิ่งมารู้เรื่องนี้วะ คนส่วนใหญ่มัวแต่ทำงานในธุรกิจ แต่คนที่รวยจริงๆ คือคนที่ทำงานบนธุรกิจ เขาออกแบบระบบ วางกลยุทธ์ และให้คนอื่นทำงานแทน จำไว้เลยครับ การสร้างรายได้ 7 หลัก ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินที่คุณหาได้ แต่มันเกี่ยวกับวิธีการที่คุณหาเงินต่างหาก ดังนั้นลองถามตัวเองดูสิครับ คุณกำลังปั่นจักรยานหรือนั่งเฮลิคอปเตอร์ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนวิธีคิดและสร้างระบบที่ทำให้เงินทำงานให้คุณ ติดตามช่องนี้ไว้ ผมจะเอาแนวคิดดีๆ มาแชร์ให้ฟังอีกเรื่อยๆครับ แล้วเจอกัน แล้วเจอกัน